สวัสดีค่ะ เคที่ทอล์กนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะทุกคนคะ ทอล์กนี้เคที่จะคุยเรื่องของป้าอุไร แต่ก่อนที่จะคุย เคที่ขออนุญาตด้านหลังนะคะ background เพื่อนๆอย่าไปสนใจนะคะ สามีเคที่ทำงานอยู่ตรงนี้ค่ะ <laughs> นั่งอยู่ในห้องเดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นห้องเก็บของที่เราไม่ใช้แล้ว มันก็จะดูรกไปมากๆเลยนะคะทุกคน ป้าอุไรค่ะ เพื่อนๆแกแต่งงานอยู่กินกับผัวฝรั่งมา10 กว่าปี แกบอกว่าแกดูแล ผัวแกอย่างดี ป้าอุไรไม่ได้ทำงาน มาอยู่แรกๆ ก็ไปเรียนภาษา พูดได้ ขับรถเป็น ไปไหนมาไหนเองได้ ผัวป้าอุไรบอกว่าเธอไม่ต้องไปทำงาน ฉันทำงานเลี้ยงดูได้ เพราะว่าผัวป้าอุไรไม่มีใคร มีแค่ป้ากับผัวตัวเอง ก็อยู่กันมาแบบนี้ ตอนที่ป้าอุไรย้ายมาอยู่กับผัวฝรั่งใหม่ๆ นะคะผัวฝรั่งป้าก็ยังทำงานนะคะทุกคน ทำงานหลังจากนั้นประมาณ4 ปี ผัวป้าก็เกษียณ เกษียณก็อยู่ต่อกันมาอีกประมาณสัก2 ปี จากนั้นฝรั่งแกก็ ไม่สบาย นะคะ มีประกอบกับมีโรคประจำตัว แกเป็นโรคหลงลืมนะทุกคนนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะอะไร แกจะพูดอยู่บ่อยๆนะคะว่าถ้าฉันจากไป เธอจะสบายนะอุไร บ้านจะเป็นของเธอ รถเนี่ยก็จะเป็นของเธอ ฉันมีเอกสารเตรียมอะไรไว้ให้หมดแล้ว และฉันจะมีสมบัติตอบแทนความดีที่เธอดูแลฉัน ตอนนั้นป้าบอกกับผัวว่าไม่เป็นไร เรามีอะไรเราก็กินแบบนั้น อยู่ด้วยกันดูแลกันไป ฉันอยู่กับเธอเนี่ย ฉันก็อยากจะอยู่ดูแลเธอ ตอบแทนที่เธอพาฉันมาอยู่เมืองนอกนะคะ ซึ่งฉันก็ไม่เคยมามีชีวิตที่ดี งานก็ไม่ต้องทำแค่อยู่บ้าน ดูแลทำกับข้าว ดูแลเธอแค่นั้นเอง ป้าก็พูดกับผัวแบบนี้นะคะให้เขาสบายใจ เขาพูดตลอด ว่าเขาจากไปเราจะได้อะไรมากมาย และเขาบอกว่า ถ้าเขาไม่อยู่แล้ว เธอจะกลับไปอยู่เมืองไทยกับครอบครัวเธอก็ได้นะ ฉันไม่ว่าอะไร เพราะอยู่ที่นี่เธอก็ไม่ค่อยมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ป้าก็ไม่ค่อยมีเพื่อนคนไทยจริงๆนะคะ ถามว่าไม่มีเลยไหม มี แต่ว่าไม่ได้แบบว่ามีเยอะแยะอะไร แล้วก็ไม่ได้สนิทอะไรกันมากมายอะไรเงี้ยนะคะมี เพราะว่าป้าเคยไปทำงานที่ร้านนวดแผนไทย นะคะ ซึ่งมีน้องคนไทยเป็นเจ้าของ ตอนนั้นป้าไปทำงานอยู่ไม่นาน ประมาณ3 เดือน ป้าก็ออกมานะคะ ตอนแต่งงานมาอยู่ที่เมืองนอกใหม่ๆ แล้วก็เคยทำอยู่ร้านอาหารไทยเหมือนกัน เหมือนกับการฝึกงานอะทุกคนนะคะ ก็ออกมาทำอยู่ไม่นาน เพราะว่าผัวป้าบอกว่าออกมาอยู่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ย เพราะตอนนั้นป้าก็เริ่มอายุเยอะแล้ว ก็มาอยู่ต่อมาอีกทุกคนประมาณสักประมาณปี นะคะ ผัวป้าก็คือเหมือนซุดน่ะ แกไปช้อปปิ้งคนเดียวนะคะ แกก็ไม่กลับบ้าน คือไปตั้งแต่เช้าบอกป้าว่าจะไปซื้อของ แต่ว่าแกเป็นคนความจำดีไปซื้อของ ไปตั้งแต่เช้า จนเย็นป้าก็ไม่เห็นผัวป้ากลับ โทรไปก็ไม่รับ ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ ป้าก็เป็นห่วงผัว ก็เลยนะทุกคน ไปตามผัว ก็ไปเจอผัว เดินอยู่ในห้างสรรพสินค้า เดินไปเดินมาทุกคนป้าก็สงสัยเอาเดินเธอเดินอะไร ก็เลยถามว่าเธอมาซื้ออะไร ซื้อเสร็จแล้วทำไมไม่กลับบ้านมันเย็นแล้วนะ ผัวป้าทำท่าเหมือนจำป้าไม่ได้ทุกคน นะคะเหมือนแกลืมเอ้าป้าก็ตกใจตอนนั้นอ่ะก็เลยพาผัวกลับบ้าน แล้วก็พาผัวไปหาหมอ ก็ปรากฏว่าแกเหมือนอัลไซเมอร์น่ะหลงลืม หมอก็ให้ยามากิน จากการกินยาที่หมอให้มาก็คืออาการแกก็ดีขึ้นบ้าง แต่ก็ไม่ได้ 100% เหมือนเดิม นะคะแต่ว่าความจำแกแต่ก่อนหน้านี้ดีมากแกจะพูดตลอดสิ่งที่แกไม่ค่อยลืมก็คือว่า ฉันไม่อยู่เธอจะสบาย เธอจะมีสมบัติจากฉันได้บ้านได้รถเธออยู่แบบสบายเลยหรือเธอจะกลับไปอยู่ไทยกับครอบครัวเธอก็ได้ ตอนนั้นสิ่งที่ผัวป้าพูดน้องคิตตี้ มันสร้างความอุ่นใจ สร้างความมั่นใจ นะคะว่าโอเค ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่กับเราแล้วเราก็คงจะกลับไทย นะคะไปด้วยความสบายใจหมดห่วงอะไรแบบเนี้ย จากนั้นอยู่ต่อมาอีกทุกคน อยู่ต่อมาอีกปรากฏว่า ผัวป้าก็ เสีย คือตายจากไป คือไม่ได้เป็นอะไรเจ็บไข้ได้ป่วยทรมานเลย คือแบบแกนอนแล้วแก ตื่นมาแล้วแกแบบ ไม่หายใจเนี่ยทุกคน ไปแบบดื้อๆเลย ไปโดยที่ไม่ได้ล่ำลาอะไรป้าเลยด้วยซ้ำ นะคะตอนนั้นป้ารู้สึกแบบตกใจแล้วทุกคนช็อกคือเสียใจ เสียใจมากๆเพราะว่าต่อจากนี้ไปเราจะไม่มีผัวเราอยู่แล้ว เราจะดูแลใครต่อจากนี้คือแกก็เสียใจ ร้องห่มร้องไห้ นะคะก็ทำไงดีอะไรเงี้ยไม่มีผัวแล้วอะไรเงี้ย อ่ะพอเสร็จงานผัวไป แกก็ ผัวแกเคยบอกไว้นะคะเพราะเวลาแกไปซื้อของแกจะมีบัตรเครดิตแกก็จะใช้บัตรเครดิตผัวนะทุกคนไปจ่ายของ แกก็เลยเอาใบเหมือนใบตายทุกคนบ้านเราแล้วก็มีพาสปอร์ตมีอะไรไปธนาคาร นะคะเพื่อจะไปถอนเงินไปเอาเงินเพราะว่าผัวแกบอกว่ามีเงินฝากอยู่ในธนาคาร สำหรับเธอฉันไว้ให้เธออะไรอย่างเงี้ยคือตอบแทนที่ป้าเป็นคนดีเขามักจะชื่นชมป้าแบบนี้ตอนที่เขาจะมีชีวิตอยู่ป้าก็ไป ตอนไปนั่นคือไปกับเพื่อนด้วยเพื่อนที่เป็นรุ่นน้องเป็นเมียคนไทยร้านนวดไทยนั่นแหละไปเพราะรู้จักตอนสมัยไปทำงานก็ชวนเขาไปเป็นเพื่อน ก็ไปธนาคารก็ไปเบิกเงินทุกคนทำเรื่องเบิกเงินอะไรปรากฏว่าทุกคนเชื่อไหมคะว่า สิ่งที่ทำให้ป้าช็อกและเสียใจ อีกดอก นอกเหนือจากสามีป้า จากไปแล้ว ก็คือว่าเงินในธนาคารมันมีแค่ประมาณแลกเป็นเงินไทยได้ประมาณสัก 20,000 กว่าบาททุกคนไม่ถึง20,000 กว่าบาท ตอนนั้นป้าแบบ เข่าอ่อนทุกคน นะคะอยากจะเป็นลมเข่าอ่อน เพื่อนก็ปลอบใจไม่เป็นไรป้าไม่เป็นไรนู่นนี่นั่นอะไรอะ พี่อะไรไม่เป็นไรนะอะไรอย่างเงี้ย นะคะแค่นั้นแหละเงินออกมาจากธนาคาร ด้วยความแบบเสียใจผิดหวัง โอ้ยทำไม ผัวฝรั่งเราทำแบบนี้ทำไมถึงไม่บอกเราทำไมไม่บอกเราตรงๆจริงๆเลยอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่มีเงินทำไมทำแบบนี้ก็เลยคิดเข้าข้างผัวอีกว่าหรือว่าแกลืมหรือว่าแกมีเงินฝากไว้ธนาคารไหนอีกและเราไม่รู้ถ้าเกิดต่างชาติเสียชีวิตนะทุกคนเขาก็ต้องตรวจสอบหาบัญชีอื่น ก็มีอยู่แค่บัญชีเดียวนั่นแหละไม่มีแล้วนะคะทุกคน หลังจากนั้นมาเสร็จปุ๊บนะคะแกก็รู้ว่าเงินไม่ได้แล้ว นะคะก็ทำใจไประดับหนึ่งเรื่องหนึ่งแล้ว มารู้อีกทุกคน บ้าน นะคะทุกคนบ้านเนี่ย ผัวฝรั่งของป้า ก็ยังผ่อนไม่หมดนะ เหลืออีก10กว่าปีทุกคนอีก10กว่าปีซึ่งตอนนี้ผัวป้าจากไปแล้วและป้า ไม่มีเงิน ผ่อนต่อไม่มีเงินส่งบ้านต่อ เพราะหนึ่งป้ามาถึงป้าก็ไม่ได้ทำงานเป็นเรื่องเป็นราว แค่เคยทำเหมือนคนฝึกงาน จะเอาเงินที่ไหนไปส่งบ้านต่อ รถทุกคน รถก็ยังต้องจ่ายค่างวด โอ้ป้าบอกว่าน้องเคที่ตอนนั้นป้าแบบ จะเรียกว่าทรุดจะเรียกว่าเข่าอ่อนเรียกอะไรไม่ถูกเลย คือแบบเครียด กลุ้มทำไงดี บ้านก็ต้องจ่ายรถก็ต้องผ่อน สรุปก็ไปปรึกษาเพื่อนๆน้องๆ พอรู้จักน้องๆที่ร้านนวด เขาก็ ให้คำปรึกษา พาป้าทุกคนน้องๆเขาก็ดีพาป้าไปที่สถานทูต ไปขอคำแนะนำเหมือนเป็นการไปขอความช่วยเหลือ จากสถานทูตไทย ไปถึงเขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะ เขาแค่ให้คำแนะนำนะคะว่าป้าไม่มีรายได้อะไรไม่มีรายรับไม่เคยทำงาน จะเอาเงินที่ไหนไปส่งค่าบ้าน10กว่าปีหลังจากที่สามีเสียชีวิตไปก็คือ ก็มีอีกทางเลือกหนึ่งคือป้าก็ต้องปล่อยบ้าน ให้ธนาคารเอาไป นะคะปล่อยบ้านไป นะคะเพราะว่าเขาประเมินแล้วว่าถ้าขายหรือว่าอะไร มัน ก็จะยังไม่ได้เท่ากับต้นแล้วก็ดอกที่ต้องจ่ายไงทุกคน สรุปบ้านนะทุกคนต้องปล่อยให้กับธนาคารเอาไป นะคะคำแนะนำของสถานทูต ป้าก็ต้องปล่อยจำใจ ไม่ปล่อยแล้วต้องทำไง ป้ามีเงินเก็บของตนเองนะทุกคน ไม่กี่หมื่นบาท ซึ่งรวมกับของผัว 20,000 กว่าบาท กับของตัวเอง รวมกันแล้วได้ประมาณสักประมาณ100,000มั้ง ซึ่งป้าก็ไม่รู้ว่าจะเอาเงินแสนไปต่อยอดทำธุรกิจหรือว่าทำงานทำอาชีพอะไรตอนนั้นป้าก็อายุเยอะแล้ว รถ นะคะไปซื้ออาหารเดินก็ไม่ได้มันไกลก็ต้องใช้รถ ก็เลยตัดสินใจเอารถไว้ ส่งงวดรถต่อป้าได้เงินช่วยเหลือจากทางรัฐนะคะทุกคน ที่สำคัญ เพื่อนก็ให้คำแนะนำป้า ป้าก็คือนวดเป็น งั้นมาทำงานกับ พวกหนูเลย นะครับเพื่อนก็ชวนป้าไปทำงานที่ร้านนวดไทย ทำอยู่ร้านนวดไทยจนถึงวันนี้ทุกคน ป้า รถป้าผ่อนหมดแล้ว ซึ่งกว่าจะผ่อนรถหมด หลายปีหลังจากผัวเสียชีวิตไป นะคะพอผ่อนรถเสร็จปุ๊บหมดปุ๊บมันก็เก่านะทุกคนเก่ามันก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมนู่นนี่นั่น โอ้ยน้องเคที่ป้าอยากจะบ้าตาย นี่เป็นเรื่องราวของป้าขนาดเคที่เล่าเองเคที่ยังสงสารป้าแล้วก็ยังรู้สึกว่าโอ๊ย นะ คือป้าจะบอกว่าป้าทำไมมันปึ๊กขนาดนี้ มาอยู่กับฝรั่งนะป้าไม่เคยถามผัวป้าเลยว่าเธอ เอกสารบ้าน ชื่อใครส่งหมดหรือยังอะไรอย่างไรรถ นะคะรถเนี่ยมันหมดไหมเธอซื้อมาเงินสดเธอซื้อรถเนี่ยกี่ปีแล้วรถอะไรยังไง ป้าไม่เคยสนใจถามอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าไว้ใจผัวจัดการให้หมดทุกอย่างแกเป็นคนความจำดีตอนที่แกยังไม่เสียชีวิตตอนแกยังไม่ป่วยนะความจำดีสมองดีแกจะคิดอะไรรอบคอบไปให้เมียหมดทุกอย่าง แม้กระทั่ง list รายการไปซื้ออาหารกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่ป้าไม่เคยคิดเลยว่า แกจากโลกนี้ไปแล้วแกจะไม่เหลือสมบัติอะไรไว้ให้ป้าเลยถ้าเปรียบเทียบจริงๆแกไม่เหลืออะไรไว้ให้ป้าสักอย่างเลย <sighs> นะคะทุกคนนี่แหละ เป็นเรื่องราวของ ป้าอุไร นะคะที่อยากจะฝากเตือน รุ่นน้องเมียฝรั่งหรือว่าสายฝอ เวลาเราแต่งงานย้ายมาอยู่กับ ผัวหรือว่าสามีที่ต่างประเทศ เราต้องรู้นะคะ ไม่รู้ล่ะไม่รู้ต้องรู้ หัดหาความรู้นะคะทุกคนเพิ่มเติม นะคะอะไรที่เราไม่รู้เราก็ถามเราก็รู้ในระหว่างที่เขามีชีวิตอยู่กับเราผัวเราถามรู้ขอดูเอกสารโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญที่อยู่อาศัยบ้านเนี่ยรถยนต์เนี่ย ต้องรู้นะคะทุกคนชื่อใครอะไรอย่างไรผ่อนกี่ปีผ่อนหมดหรือยังถ้าผ่อนงวดเท่าไหร่อะไรยังไง วันที่เท่าไหร่คือต้องเช็ค ไม่เช่นนั้นก็จะเกิด กรณีเหมือนอย่างที่ป้าเจอมานะคะทุกคนก็ฝากไว้ประสบการณ์นี้ให้ข้อคิดอะไรบ้าง มาอยู่เราต้องหา อาชีพรองรับ หาอาชีพเสริม หาอะไรที่มันทำต่อยอด เราจะมารอกินเงินผัวฝรั่งเราอย่างเดียวไม่ได้เพราะ ความแน่นอนมันมีที่ไหนได้ทุกคน นะคะเห็นไหมวันหนึ่งป้าก็คิดว่าผัวก็คงจะอยู่กับป้าไปอีกนานใครจะมาคิดว่า ผัวตัวเองนอนหลับไปแล้วก็ไม่ตื่นนะทุกคนไปง่ายๆแบบนี้เลย นะคะทั้งที่แกก็ไม่ได้เป็นอะไรป่วยอะไรมากมายนอกจากลืมๆหลงหลงลืมๆแค่นั้นเอง ใครจะคิดว่าเป็นแบบนี้เห็นไหมคะอะไรที่เราคิดว่ามัน ไม่น่าจะเกิดขึ้น มันก็เกิดขึ้นอะไรที่เราคิดว่ามันเป็นเรื่อง คิดว่ามันไม่น่าจะเป็นเรื่องจริง เรื่องจริงบางเรื่องทุกคน ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เกิดขึ้นจริงนะ คะดูเหมือนไม่ใช่เรื่องจริงแต่มันคือเรื่องจริงที่อยากจะมา แชร์ประสบการณ์ให้กับทุกคนได้ฟังกัน เพื่อนๆคะ คิดเห็นอย่างไรกับทอล์กนี้ ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหรือใครที่มีประสบการณ์คล้ายกับเรื่องราวของป้าอุไร หรือมีอะไรอยากจะฝากบอก แนะนำป้าอุไร ป้าเข้ามาอ่านคอมเมนต์แน่ๆก็ฝากบอกมากันได้เลย นะคะให้ข้อคิดอะไรหลายอย่างในเรื่องนี้ทุกคนเนาะ แกอุตส่าห์อุ่นใจมั่นใจ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองปลอดภัยที่ผัวทำอะไรไว้ให้หมดแต่สุดท้าย สิ่งที่ทำให้ป้าเสียใจมากกว่าการจากไปของผัว ผัวจากไปกระทันหันแต่ว่า ไม่ทิ้งสมบัติอะไรไว้ให้เราเลย ยิ่งเสียใจมากกว่านั้นคือ ยังทิ้งหนี้ก้อนใหญ่ไว้ให้เราจะเป็นรถจะเป็นบ้านอีก มันเป็นการเสียใจแล้วก็ผิดหวังคูณ2นะคะทุกคนนะฝากไว้ด้วย ขอบคุณสำหรับป้าอุไรที่มาแชร์ไว้ใจให้คิดที่ถ่ายทอดเรื่องราวของป้าให้กับรุ่นน้องได้เป็นวิทยาทานเนาะนะคะได้เป็นให้ข้อคิดนะคะแล้วก็ใช้เป็นเขาเรียกว่าเป็นบทเรียนชีวิตได้อย่างดี นะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังเจอกันทอล์กหน้านะคะวันนี้ต้องไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ